วันนี้เรามาอยู่กับเราเตอร์ที่ดีไซน์ดูดีจากทาง ASUS กันนะครับ แล้วก็นอกจากดูดีแล้วเนี่ยแน่นอนครับว่า bandwidth มหาศาลสุดๆเลยนะครับ เพราะว่าตัวนี้นะครับ bandwidth ที่เขาให้มานะครับมีถึง 25,000 เมกะบิตเลยทีเดียวนะครับ ก็ตัวนี้มาในชื่อของ ZenWiFi BQ16 นั่นเองนะครับ ก็ตัวนี้เนี่ยหน้าตาค่อนข้างจะสวยงามอย่างที่เห็นตรงนี้เลยนะครับ เป็นสีขาวดีไซน์แบบแน่นอนว่าเป็น Zen แน่นอนทุกอย่างต้องดูดีเรียบหรูนะครับ ตัวนี้นะครับก็แน่นอนครับว่า bandwidth เยอะแล้วเนี่ยเขายังครอบคลุมพื้นที่ได้ค่อนข้างกว้างด้วยก็คือ 4,000 ตารางฟุตเลยทีเดียวนะครับ ก็ตัวนี้เนี่ยถ้าคุณเอาตัวนี้เป็นตัวหลักของในบ้านนะ ผมมองว่ามันเหมาะสมมาก ถ้าในกรณีที่คุณใช้ product ของทาง ASUS อยู่แล้วเนี่ยคุณแน่นอนว่ามันเอาไปทำ AI Mesh ได้นะครับ ตัวนี้ได้ทำ AI Mesh เนี่ยแน่นอนว่าตัวหลักเนี่ยควรจะต้องมี bandwidth เยอะที่สุดนะครับ ตัวนี้ค่อนข้างเหมาะสมเลย เพราะว่าตัวนี้เป็น quad band นะครับแน่นอนเพราะว่าตัวนี้ถ้าคุณเอาไปต่อ AI Mesh เนี่ย bandwidth ในบ้านคุณก็จะเหลือๆการใช้งานอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าตัวนี้รองรับอยู่แล้วนะครับ ก็ไปดูประสิทธิภาพการใช้งานกันเลยดีกว่า อุปกรณ์ในกล่องที่ให้มานะครับก็มีตามนี้เลยนะครับ อย่างแรกก็เป็นสายแลนนะครับ สายแลนที่ให้มาตัวนี้เป็นสีขาวด้วยนะครับ ก็คือเข้าธีมกับทางตัวเราเตอร์ของเขาเองนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น Cat 6 ธรรมดานะครับแล้วก็คู่มือต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นใบพวกรหัสนะครับก็อยู่ในนี้นะครับ สายไฟ AC core นะครับ ก็ตัวนี้ให้มาเนี่ยมันค่อนข้างที่จะงงๆอยู่ ไม่รู้ว่าโดนแกะดุยไปหรือเปล่านะครับ เพราะว่าปกติเขาจะให้มา 3 เส้นด้วยกันนะครับ ผมว่าตัวขายจริงน่าจะมี 3 เส้นนะครับ แต่ว่าที่มาถึงผมแล้วเนี่ยมันมีแค่ 2 เส้นนะครับ แล้วก็ตัวอะแดปเตอร์ DC ตัวนี้ก็จะเป็นขนาด 19.5 โวลต์ 3.33 แอมป์ ดีไซน์อย่างที่เห็นนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นสีขาวทั้งหมดเลยนะครับ ด้านล่างจะมีโลโก้จากทาง ASUS นะครับ แล้วก็ไฟแสดงสถานะจุดทางด้านล่างตรงนี้นะครับ ก็จะมีไฟสีสถานะต่างๆ บอกอยู่นะครับ ด้านข้างของตัวเครื่องนะครับ ก็จะมีโลโก้จากทาง Zen อยู่นะครับ ตรงนี้เลยนะครับ รูระบายอากาศนะครับจะอยู่รอบๆตัวเครื่องเลยนะครับ วิ่งตามแนวนี้มาทั้งหมดเลยนะครับ จนถึงด้านหลังของตัวเครื่องนะครับ ด้านบนตรงนี้ก็จะมีกัดลายแบบว่าวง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 ไว้นะครับ ด้านหลังตัวเครื่องนะครับ ตรงนี้จะดูว่าเขามีกิมมิคเล็ก ๆ น้อยๆ ให้เราเห็นนะครับ แต่ว่าดูค่อนข้างยากอยู่พอสมควรนะครับ เพราะว่า ตัวตะปุ่มตะป่ำตรงนี้เนี่ยจริง ๆ ถ้าเรามองดูดีๆแล้วนะครับ จะเป็นตัวเลข 7 นะครับ แล้วก็จะตรงนี้จะปั๊มเป็นคำว่า Wi-Fi นะครับ แต่ว่าผมมองด้วยตาเปล่ามันดูค่อนข้างยากเดี๋ยวผมจะหักดูไปอย่างนี้ไม่รู้เห็นหรือเปล่านะครับ ก็จะเป็นกิมมิคเล็กๆ น้อยๆแล้วกันนะฮะ ลงมาด้านล่างนะครับ ช่องแรกเลยเนี่ยก็จะเป็นตัว power on off นะครับ แล้วก็ DC in ถัดไปนะครับก็จะเป็น WAN นะครับ 10 จิกหรือว่าจะเป็น LAN ก็ได้แล้วแต่เราเลือกนะครับ แล้วก็ WAN หรือ LAN ก็ได้นะครับเป็น1กิกแล้วก็ข้ามมาตรงนี้นะครับ ตัวนี้ที่เป็นสีเหลืองตรงนี้นะครับ ก็จะเป็น LAN 10 กิกนะครับ ถัดไปนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น1กิกนะครับ อีก 2 ช่อง ก็เท่ากับว่าตรงนี้เนี่ยมีพอร์ต 10 กิกเนี่ยทั้งหมด 2 ช่อง แล้วก็พอร์ตที่เป็น1กิกเนี่ยทั้งหมด 3 ช่องนะครับ อันสุดท้ายนะครับก็จะเป็น USB 3 นะครับ ด้านล่างของตัวเครื่องนะครับก็จะมีรูระบายอากาศอยู่เป็นวงๆอย่างนี้นะครับ แล้วก็ยางรองกันลื่นมีทั้งหมด 4 จุดนะครับ แล้วก็ปุ่ม WPS แล้วก็ Reset Switch นะครับ ตัวเครื่องนะครับเมื่อการใช้งานนะครับตั้งแล้วนะครับ บางคนอาจจะมองว่าเฮ้ยมันเป็นทรงแบบอย่างเงี้ยมันจะล้มง่ายหรือเปล่านะครับ ก็ต้องบอกก่อนว่ามันล้มค่อนข้างยากอยู่นะครับ เพราะว่าเขาถ่วงน้ำหนักเนี่ยออกมาเป็นอยู่ด้านล่างค่อนข้างเยอะนะครับเนี่ย ผมดึงมาตรงนี้เนี่ยก็ยังถ่วงเป็นด้านล่างอยู่นะครับ ก็โอเค ตัวเครื่องเนี่ยมันหล่นค่อนข้างยากอยู่นะครับ ก็ใครที่ไม่มั่นใจนะครับ ก็ดูตรงนี้แล้วกัน แล้วผลักไปผลักมามันก็โอเคอยู่ เดี๋ยวเรามาลองเล่นกันดูเลยนะครับ ว่าข้างในจะมีฟีเจอร์อะไรบ้าง เข้ามานะครับ ด้านแรกเลยเนี่ยก็จะเป็นหน้า status ของตัวเครื่องปกตินะครับ ตรงนี้ Smart Connect เนี่ยเราสามารถเปิดปิดได้จากตรงนี้นะครับ Bandwidth เราสามารถเปิดได้นะครับ 2.4 5G หรือว่า 6G นะครับ CPU ที่ให้มานะครับก็เป็น 4 core นะครับ RAM ที่ให้มามีขนาด2 GB นะครับเหลือๆ พอใช้งานนะครับ AI Mesh นะครับแน่นอนเป็นฟังก์ชันพื้นฐานจากตัว Router ASUS อยู่แล้วนะครับทุกวันนี้ก็ตามนี้ ถัดไปนะครับก็จะเป็น Guest Network นะครับตัวนี้ก็มีให้ใช้งานตัวนี้จะเป็น Portal นะครับคุณสามารถทำ Portal ขึ้นมาได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการหน้าจอหน้าล็อกอินอะไรแบบที่คุณต้องการเลยคุณสามารถ Customize ได้จากตรงนี้เช่นกันนะครับ AI Protection นะครับก็มีมาให้ใช้งานนะครับแนะนำว่าถ้าเอาไปใช้งานก็ควรเปิดไว้นะครับ Parental Control มีมาให้ใช้งานนะครับUSB Application นะครับก็ตามนี้เลยนะครับคนที่ใช้งาน Router ASUS อยู่แล้วน่าจะรู้กันนะฮะ AI Cloud ก็มีนะครับ ถัดไปนะครับในหัวข้อ Wireless นะครับคุณสามารถเปิดปิด Smart Connect ได้จากตรงนี้นะครับแล้วก็มาเลือก Bandwidth ได้จากตรงนี้เช่นกันนะครับว่าจะเอาอยู่ Channel ไหนอะไรอย่างนี้นะครับแล้วแต่คุณจะตั้งค่าเลย VPN นะครับก็มีทั้งหมด 4 อย่างนะครับตามนี้เลยแล้วก็จะมีตัว VPN Fusion แล้วก็ Instant Guard ด้วยนะฮะถัดไปนะครับก็จะเป็นในส่วนของ Admin นะครับตัวนี้ Mode Operation Mode ตัวนี้ก็ทำเป็น Wireless Router Mode Access Point Mode แล้วก็ AI Mesh Mode นะครับ Firmware ที่ผมมาทดสอบในวันนี้ก็จะเป็นเวอร์ชันนี้เลย ผลทดสอบ speed นะครับผมก็ยังใช้ชิปตัวเดิมนะครับก็คือเป็น Intel BE 200 นั่นเองนะครับระยะใกล้ๆนะครับไม่เกิน 5 เมตร ตรงนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณดาวน์โหลด 4,300 นะครับอัปโหลดที่ 2,800 นะครับถัดไปที่ 5 เมตรนะครับแล้วก็ 10 เมตร 15 เมตร 20 เมตร 25 เมตร แล้วก็ 30 เมตรนะครับก็ speed ได้ประมาณนี้ครับเจ้าตัว BQ16 ตัวนี้นะครับแน่นอนครับว่ามันเหมาะกับการใช้งานหลายรูปแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นของแต่งบ้านนะครับคุณเอาไปตั้งในบ้านมันก็ดูดีนะครับถ้าบ้านคุณ modern นะครับวางตัวนี้ไปแน่นอนครับว่ามันทำให้บ้านคุณดูดีอยู่แล้วนะครับหรือว่าคุณจะเป็นร้านกาแฟก็สามารถใช้งานได้เช่นกันนะครับมันก็ดูดีในร้านกาแฟด้วย แล้วก็ฟีเจอร์การใช้งานในส่วนของ Web Portal Login อะไรพวกนี้ก็มีมาให้ใช้งานนะครับคุณสามารถทำให้ลูกค้ามาล็อกอินผ่านตรงนู้นตรงนี้นะครับเพื่อที่จะใช้ Wi-Fi ก็ได้นะครับให้ไปกดไลค์ก่อนหรืออะไรแล้วแต่คุณจะตั้งค่าตรงนั้นเองเลยนะครับก็เขียนขึ้นมานะฮะสำหรับการใช้งานในส่วนอื่นนะครับไม่ว่าจะเป็นการแชร์ไฟล์หรืออะไรอย่างนี้แน่นอนครับว่าตรงนี้เนี่ยที่เขาให้มาเนี่ยมีพอร์ต 10G ทั้งหมด 2 ช่องเท่านั้นนะครับคุณก็ต้องลองดูดีๆว่าคุณจะเอาไปใช้งานอะไร ถ้ามันตอบโจทย์คุณคุณก็สามารถซื้อตัวนี้ได้นะครับแต่ว่าถ้าคุณบอกว่าเฮ้ยฉันอยากได้ช่อง 2.5G เพิ่มมากกว่านี้อีกนะครับแน่นอนตัวนี้อาจจะไม่ตอบโจทย์ก็ได้นะครับแต่ว่าแน่นอนครับว่ามันแลกมากับความสวยนะครับดีไซน์ดี แล้วก็ bandwidth ค่อนข้างเยอะนะครับในกรณีนี้ผมมองว่า bandwidth อย่างเงี้ยข้อเยอะอย่างเงี้ยเนี่ยคุณเอาไปใช้งาน mesh ไปเอาตัวนี้เป็นตัวแม่นะแล้วก็เอาตัวอื่นมาเกาะตัวนี้มันค่อนข้างที่จะดีมากๆนะครับเพราะว่า bandwidth ตัวเขาเองมันเยอะนะครับในส่วนของราคาแน่นอนครับว่าเมื่อไหร่ที่เป็น Zen นะครับราคา ไม่ต้องพูดถึงนะฮะแน่นอนว่าผมคิดว่าราคาไงก็ต้องสูงอยู่แล้วนะครับแต่ว่ามันจะเท่าไหร่อันนี้ผมก็บอกเลยว่ายังไม่รู้นะครับถ้าผมรู้ผมจะอัปเดตด้านล่างวิดีโอนี้แล้วกัน